ก็ ทำไปแล้ว แล้วทีนี้ลูกสาวมาแม่ ก็โอเคนะแม่ ก็อร่อยอยู่นะ ก็เลยว่า ทำให้เขาอีก <coughs> เขาทำงานด้วยแล้วเขาก็ ไม่มีเวลา ให้กิน อะไรที่พินทำไม่เป็นพินต้องมาเรียนรู้ สถานการณ์พาให้เป็น พินก็ต้องทำให้เป็นให้ได้ เพื่อลูก อะไรแม่ก็ทำได้เพื่อลูกเนาะ ไปไหนกันหมดเนาะ เดี๋ยวนี้ ไปเที่ยวเล่นกันไหนหมด อากาศมันร้อนฝนมันตก มันตก โอ้ข้าวสุกแล้ว หุงข้าวไว้กิน ต้มปลาเดี๋ยวค่อยกินทำอันนี้ให้ลูกก่อน เดี๋ยว นางเลิกงานมา นางก็จะได้ มาเอาไปกิน ทำเสร็จแล้วปั้นหนึ่งเนี่ย โอเคไหมพอเอาไปวัดไปวาได้พอ อันนี้ก็จะใส่ อันนั้นใส่แครอทกับแตง อันนี้ก็จะใส่ปูอัด ซื้อปูอัดมาผิดอัน พินลืมอ่านเพราะว่ามันมีแท่งยาวอย่างนี้เนาะมันมีแท่งยาวแล้ว พินดันไปซื้อแท่งสั้นมาพินลืมอ่าน คนเรา มันก็มีผิดพลาดกันได้เนาะ อย่างว่าแล้วพินก็ไม่ใช่จะอ่านหนังสือ อันเก่ง อ่านหนังสือไปแตก ก็เลยว่าเอาซื้อมาแล้วก็แล้วไป มันก็ทำได้อยู่ เนี่ย เราก็ไปซื้อลูกไอ้นี่มาลูกอะโวคาโดอะบดะเรียกไม่ถูก อัน น้องขวัญนั่นว่า ลูกสาวว่าแม่ หนูไม่ไปกินแล้ว มันขม มันกินยำไหนขมยำนั้นวะ มันเลยเศร้ากินลูกไอเนี่ย อันพิงก็เลยลองซื้อมาทำดู ก็ไม่เห็นมันขมนะ ก็ชิมก่อนจะทำ มันบอกแม่หนูไม่กินแล้วมันขม พิงก็ว่าเออเนาะ มันก็ขมจริงๆแหละ ก็เลยว่าเนาะเขาไม่ มันขมมันนั่นเราก็เลยลองซื้อมาดูนะ ลองซื้อมาทำดู ลองซื้อมาทำดู มันก็ ไม่ขมเนี่ย สงสัยที่ร้านเขาไว้นานละมั้ง มันเลยขม ก็ทำไม่ค่อยเป็นล็อกฐานการ ก็ดูเขามั่งเรียนแบบมา มั่งก็เลยพอทำได้อยู่ พอ อัน เขาเรียกอะไรอะหุงข้าวอะไรอย่างงี้ ให้ มันนั่นหน่อย พินไม่รู้ว่าข้าวชูชิก็หุงแฉะไหม แต่ว่าพินหุงข้าวไม่แฉะ เพราะว่าแฉะแล้วมันเหมือนกินข้าว ข้าวเละๆเปียกๆข้าวบูด ก็พอทำได้อยู่ อะไรมันจะมาเสนอเหนือสมองเรา ไส้กรอกก็ทำเป็นแล้วเนาะอันนี้ก็มันจะไม่ยากนะ ทีนี้จะทำ ผสมข้าวก่อน เดี๋ยว พินทำน้ำส้มไว้ พินทำน้ำส้มใส่ น้ำตาล พินไปกินบางร้านจะจืดจืดไม่มีรสชาติอะไรกับข้าว บางร้านก็เปรี้ยว ไม่รู้มันเปรี้ยวอะไร อันเปรี้ยวเขาใส่น้ำส้มวะ ใส่น้ำส้มอย่างเดียวแล้วมั้งเขาคงไม่ได้ทำแบบ เป็นน้ำส้มแบบใส่น้ำตาลให้มันออกหวานๆสักหน่อย เพราะว่าพินเข้าไปดูของอัน ญี่ปุ่นอะ ของคนที่คนจีนอะ เขาทำให้น้ำส้มมันออก หวานๆหน่อยๆ หวานๆเปรี้ยวๆให้ไม่นั่น น้องขวัญก็กินดีดีของชอบเขาของโปรดเขา เออ พิน ซื้อมา2 ซอง เพราะว่าเห็นลูกสาวชอบกินดีดีแม่ก็ทำได้ แต่ว่าจะให้เหมือน อัน เขาเรียกอะไร เหมือนทั้งร้านน่ะ มันก็ไม่ใช่หรอกเพราะเรา ไม่เป็น เราพอทำได้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวพินจะเปิดปลาซะหน่อย ทำใส่ปลา โอ้ย มันก็เลยแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ เราทำกินไม่ได้ทำขายแล้วก็พอทำของเราไป ให้มันอร่อย ให้มันได้นั่น น้องขวัญเขาไปกินร้านนั้นน่ะ อัน กินเขาว่ากินยำไหนขมยำนั้นของชอบเขาเนาะเขาก็ว่าเขาก็ ซื้อกินน่ะนะ ขมเขาก็เลยว่าเขาไปซื้อกินแล้ว แม่ก็เลยว่าเออ ขอชอบเขาเนาะ แต่เขาไปกินอีกร้านนึงเขาว่าไม่ขม พอกินร้านนั้นนะขมขม เราก็ผ่าเขียวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ขมนะวันก่อนเขาก็กิน เขาบอกแม่ไม่ขมแม่ เออทำไมนั่นขมจัง อันนี้ ก็เลยว่า มันแล้วแต่ พิงก็ไม่ค่อยจะเป็นนั่นเท่าไหร่หรอกก็พอทำได้อยู่ ให้มันแน่น เพราะนั้นมันก็จะไม่แตก โอ้ย เปลี่ยนถุงยาง จักเขาจะกินเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ ให้มัดที่เอ ลืมไปนางไม่ได้ยิน โอ้ย แต่ละมือแต่ละวัน จะหมดเวลา มาอยู่เมืองนอกเนี่ยอยากกินอะไรก็ ลำบากไม่เหมือนมาอยู่เมืองไทย ต้องทำเอง ไปร้านอาหารก็สั่งไม่ถูกใจอีก นั่นอีก เราต้องทำเองอะ บางทีก็ เขาเรียกอะไรอะของไม่พอที่เราจะทำกิน ไม่ครบ มันช้ากับตอนเกลี่ยข้าวให้มันนั่นน่ะ ให้มัน กระจายออกไป ซื้อปูอัดมาผิดเดี๋ยวจะต้อง ซื้อใหม่ แต่ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็มันก็พอทำได้อยู่ แต่มันผิด ตรงที่ว่ามันสั้น มันบ่ยาว อันยาวที่ทำชูชีมันต้องยาวกว่านี้ So เดี๋ยวจะทำอีกอย่างหนึ่ง นี่ไว้ก่อน โอ้ย เอาอุปกรณ์ก่อน จะลอง ใส่พิมพ์ โอเคเข้าใจละ โอ้ยเมื่อย ลองเล่นไปทิศ ทั่วทิศทั่วแดน เราลืมไป ลืมเอาข้าวใส่สักหน่อยนึงแล้ว เอาปูอัด ใส่คงจะไม่นั่นนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาข้าวใส่ โอ้ยแบตหมดแล้วมั้ง เลอะเทอะไปหมดเลย โอ้ยยังแค่นี้แหละจ้า ให้ดูกันนิดๆหน่อยๆหายคิดถึง บ๊ายบายจ้า